เราจะมาทำความสะอาดหมอนกันนะคะ นะคะ คราบสกปรกติดที่หมอนแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ทั้งหน้าและหลังเลยนะคะ คราบสกปรกเลอะมากเลยนะคะ เราจะมาใช้คู่เก่ง น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ ส่วนผสมนะคะ ใช้1ต่อ1ได้เลยนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาว1ส่วน ไฮเตอร์มาเล1ส่วน ใส่ผ่านน้ำนะคะ ตีน้ำยาให้เข้ากัน แล้วก็แช่หมอนไว้อย่างนี้นะคะ แช่ทิ้งไว้เลยนะคะ ลูกค้า พอออกแล้วเราก็ไปซักตามปกติได้เลย เดี๋ยวเราจะมาให้ดูผลงานกันนะคะว่า คู่เก่งจะขจัดคราบสกปรกฝังลึกที่หมอนนี่หลุดออกไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบสกปรกฝังลึกที่หมอนนะคะ ด้วยคู่เก่ง น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ คราบนะคะ ลูกค้า ขาวเลยนะคะ คราบสกปรกฝังลึกที่หมอนก็หลุดออกไปหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงก็ได้นะคะ ลูกค้า หลังจากนั้นเราก็ไปซักตามปกติได้เลย นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ